สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กวางมีวิธีทำวุ้นเส้นหนึบแบบง่ายๆ จะได้ขนมแบบเหนียวนุ่มอร่อยหนุบหนับเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำมันยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของวุ้นเส้น และสีผสมอาหารค่ะ โดยจะใช้เป็นน้ำอุ่น4ถ้วย ใส่สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไป ถ้วยนี้สีชมพู ถ้วยนี้สีเขียวแอปเปิ้ล และถ้วยนี้สีฟ้าค่ะ คนๆผสมให้เข้ากันเลย หรือจะใช้เป็นสีอื่นๆตามที่ต้องการก็ได้เลยค่ะ และจะแบ่งวุ้นเส้นใส่ถ้วยละ 20 กรัมนะคะ กดๆให้จม และจะปล่อยแช่ทิ้งไว้แบบนี้ 10-15 นาที ครบเวลาได้สีตามที่ต้องการก็ใช้ได้เลยค่ะ จะเอาเทสะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนนะคะ และจะมาเตรียมในส่วนของแป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำกะทิ และน้ำสะอาดค่ะ โดยจะเกลือป่นใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำสะอาด และน้ำกะทิค่ะ ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายหมดก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาแป้งข้าวเจ้าใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง และน้ำกะทิที่เตรียมไว้ค่อยๆใส่ก่อนนะคะ คนๆให้แป้งละลายเข้ากันเลย พอแป้งละลายดีใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นขันข้าวแบบนี้ทาน้ำมันพืชบางๆสักหน่อย และจะเอาวุ้นเส้นที่เตรียมไว้มาใส่เลยค่ะ ใส่ได้ตามที่ต้องการเลย ได้แล้วจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟแรงนึ่งที่ 5 นาทีค่ะ พอครบเวลาเอาในส่วนของน้ำแป้งมาคนๆ ให้คนทุกๆครั้งที่ใช้ด้วยนะคะ และตักน้ำแป้งหยอดใส่พิมพ์เลย จะใส่แบบไม่หนาไม่บางไปนะคะ ได้แล้วจะนึ่งไฟแรงต่ออีก 15 นาทีค่ะ ครบเวลาเอาลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลย ขนมเย็นแล้วแกะออกจากพิมพ์ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ จะได้ขนมนุ่มหนึบหวานมันอร่อยๆเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้ว กวางขออีโมจิรูปสายรุ้งคนละ1อันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย